ทองเสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง แกงฟักทอง ใส่ หมูจ้า หอมหอม สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่วาคนอุบลพาแซ่บพากินเนี่ยพี่น้อง แกง ฟักทอง ใส่หมู
สามชั้น
มีสามชั้นนะหมูธรรมดานำ
อ๋อ อุ้ย
ว่า
ถ้วยมันน้อยอ่ะแม่
หมูไอ้ล้นเลยอาศัยเต็มมันกับหมดหม้อ
อ่า
เพราะว่า
ชิมน้ำก่อน
ถ้าใหญ่ไปมันก็ใส่วางผักไม่ได้ ผักข้าวมีนี่ค่ะ บางคนเขาเรียกว่าผักกวางตุ้ง สายอีสานเรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่าอะไร ไม่ลวกเลยอ่ะ
กาด ไม่รู้จะกินสดบ้างอ่ะกรอบอันนี้คือว่ากินเนี่ยถั่วพูพี่น้องมีถั่วพู
อืม
ก็ มะระขี้นก
มะระขี้นกแล้วก็มีมะเขือเทศด้วยจ้า
แล้วก็เป็นแตงกวาน้ำจ่าพี่น้อง
แตงกวาจ้า
นี่กินข้าวสวยจ้า
มากินกัน
น่าจ้ะ
ลงมือ
เห็นหมู่ ยูทูบคือกันเพิ่นนั่นนี่เป็นแกงอะพี่น้องเป็นแกงแบบนี้อยากกิน
อืมแบบ
อร่อย แซ่บมันฟักทองมัน มักอื้อกับบ้านเฮาอ่ะพี่น้อง
อืม
มักอื้อ <laughs> มักอื้อ ร้อนเพิ่งแกงเสร็จใหม่
อืม
ๆบางลวกปากเด้อ ครับ
กินไปสองคำแล้วร้อนระวังลวกปาก
กินดิบก็อร่อยเหมือนกันกรอบดี
อืม
มาแล้วแต่นิดๆฮ้อน ฟักทองมันดีครับพี่น้อง
น้ำ น้ำนี่แม่ก็ตำเครื่องไปนะ
ตำ ตะไคร้กระเทียม แล้วก็หอมแดง ข่าซื้อมาลืมหั่นใส่ลืม
อ้าว กินแตงกวา ควันขึ้นแหละ ฟักทองมาไหนฟักทอง
ไม่ได้กินนานเลยเนาะ
อร่อย แม่ก็ลงแกงบะอือ <laughs> บะอือคือฟักทอง
ไอ้อ่อน เกิดไปไหน เด็กกินไหม
ไม่ยอมไม่ยอม ข้าวโพดอร่อย
ร้อย
พอเขียวเนี่ย
ตักไปข้างล่างยิ่งร้อนไป
ควันขึ้นมา
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ หวานหมูสามชั้น มันฟักทอง
อืม
หอมตะไคร้
ครบ
ใบผักอีตู ต้นหอม ใบมะกรูดน้ำมะแซ่บ เข้ากันได้ดีค่ะ อยากกินตำซั่วนะคะไหนกินดีค่ะ นี่เห็นแล้วเนี่ยอยากนั่งกินมั่ง อยู่บ้านเล็บมันไม่ลึกนะมันแบบมันลึกลงไปข้างล่าง มันลึกอะมันถ้วยยาว
อืม แซ่บ คำใหญ่ๆ
ผักกวางตุ้งก็กรอบกรอบพี่น้อง หวาน น้ำมีน้อยเนี่ย
อืม น้ำน้อย
ว่าใส่เยอะๆสด ไม่เอาทิชชู่มา
เอามา
อืมอยากได้อยู่ กินกับข้าวเหนียวกับกระแซ่บพี่น้องข้าวเจ้าก็แซ่บ วันนี้แม่บ้านบ่ได้นึ่งข้าวเหนียว หุงข้าวให้แฟนนำก็เลยหุงข้าวทีเดียวเลย บ่ได้ซื้อข้าวเหนียวมาต่างหาก บางทีซื้อต่างหากเป็นถุงๆก็มี
ถ้วยใหญ่ๆ ถ้วยใหญ่ใกล้หมดละ มันถ้วยลึกๆใกล้หมด
มันเล็กมันยาว ให้หมูสามชั้น ใกล้จะหมดยังไม่หายร้อนอีก
อืม
หมูก็ไม่เหนียวเนาะ
กำลังดี ข้าวหมด
นี่พี่กินข้าวหมดก่อนแม่
พร้อมกัน อิ่ม อิ่มแล้วจ้ะ
แซ่บหลาย ลืมเอาชมพู่มากินอีกยังไม่หมดเลยลืม
เดี๋ยวค่อยไปกินนอกจอ
ลืมมาวางด้วย
เดี๋ยววันนี้ ขอตัวลากันไปก่อนจ้ะ แม่ฝากดีกว่า
ฝากช่องแม่วาคนอุบลพาแซ่บไว้ด้วยพี่น้อง ช่องน้องใหม่ คนบ่ทันหลายอะพี่น้อง ฝากติดตามให้เด้อพี่น้อง ให้มันครบพันนำเพิ่นแหน่ จ้ะ
ใครจะมาเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะ แบบให้มันแบบว่า ได้ไปเรื่อยๆ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง ขอบคุณคอมเมนต์จ้า ที่บ่ทิ้งกัน
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ไม่ทิ้งกันนะคะ มาพิมพ์แสดงความคิดเห็นกันได้เรื่อยๆเลย ทุกคน
จ้า ไปเลยพี่น้องจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
บายจ้า